ทุเรียนนะคะ ถ้าได้ไปแล้วนะ อ้อมแนะนำนะคะ เอามีดอะเฉือนตรงเนี้ย อันนี้คือปิง ปิงคืออยู่ด้านบน สังเกตข้อมันจะมีสองอันนะคะ เอาเฉือนให้ติดนะคะ แต่ไม่ต้องตัดปิงออกนะ อยู่อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ เพื่อให้เขาคายน้ำแล้วก็ได้สุกไวนะ อ่า แล้วก็วิธีที่สองนะคะ คือให้เจาะ เจาะเป็นสามเหลี่ยม
ไอ้เหนียวเหลืองไอ้ไอ้ ไอ้จิ๋มอะอร่อยไหม เคยกินไหมเหนียวเหลืองอร่อยไหม
ระวัง ระวังมือนะคะ ระวังมือนะ เอาผ้าคีริ้วจับก็ได้ค่อยๆนะคะ เจาะดูเนื้อแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าแบบสุกกำลังกินมันจะกดนิ่มนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะนิ่มนิดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบอยากได้นิ่มกว่านี้นะคะ ก็เอาปิดฝาแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ อ่ะ แล้วอีกวันหนึ่งเราก็มาดูนะคะ ว่ามันสุกหรือยัง แล้วก็มากดเอาค่ะ อย่างเงี้ย ถ้ายังไม่นิ่มก็ปิดนะคะ เพราะว่าทุเรียนไม่ได้ป้ายยา มันจะสุกช้านิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ